คาถาดับไฟนรกนะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโอตอะระหะโต สัมมาสัมพุธธทธัสสะเทโรโมโคลาโนนารากัตตังโลหะกุมพีทิสวาอาคิปติกัมปติเทโรโมโคลาโนนารากัตตังโลหะกุมพีทิสวาอาคิปติกัมปติ เทโรโมคลาโนนารากัตตังโลหะกุมพีทิสวาอคิปติกัมปติเทโรโมคลาโนนารากัตตังโลหะกุมพีทิสวาอคิปติกัมปติเทโรโมคลาโน นารากดตังโลหะกุมพีทิสวา аль, อาคิปัติกัมปติเทโรโมคลาโนนารากดตังโลหะกุมพีทิสวาอคิปัติกัมปติเทโรโมคลาโนนารากัตังโลหะกุมพี ทิศวาอคิปติก,ตตกตัมปติเทโรโมคลาโนนารากัดตังโลหากุมพีทิศวาอคิปติกัมปติเทโรโมคลาโนนารากัดตังโลหากุมพีทิศวาอคิปติกัมปติ ขอให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ท้งปวง